สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 มีกิจกรรมดีๆ มานำเสนอให้ได้รับชมกัน ในกิจกรรมโครงการฝึกอบรม ให้ความรู้อนุรักษ์พันธุกรรมพืช และทรัพยากรธรรมชาติ
สำหรับวันนี้มีผู้เข้ารับการอบรมเป็นน้องๆลูกเสือเนตรนารี จากโรงเรียนชุมชนไกรลาศวิทยาคม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5
จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ขอเชิญรับชมกันต่อได้เลยครับ หลังจากฟังบรรยายและได้รับความรู้จากพี่ๆวิทยากรกันแล้ว ก็ได้เวลาไปสำรวจพันไม้ในศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 316 กันเลย
นะครับเขาสามารถเจริญเติบโตได้คือไม้กลาง นะครับ แล้วก็จะมีไม้เตี้ย เนาะ
คุณของเขาเนาะ
เป็นยาบำรุงอ่ะเขาก็จะเอาเนี่ยแหละครับ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชพวกอย่างนี้แหละ เอามาต้มให้เรากิน ฮะ ใบอะไรนะ
ชายา
โอ้โหใบชัยยาเก่งมากเขาเรียกว่าต้นชูรสของเรานะครับผักชัยยาเนาะ ครับน้อยหน่อย
ควายจัด
กินได้ อร่อยด้วยมีเปรี้ยวด้วย
เดี๋ยวต้นนะเคี้ยวมากเลย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง อร่อย เปรี้ยวไหม
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำ น้องๆจะได้สัมผัสและเรียนรู้พันไม้ในแบบใกล้ชิดธรรมชาติ ได้เห็นของจริงมีความสนใจในพันไม้ต่างๆ เห็นแบบนี้พี่ๆทีมงานก็แอบปลื้มครับ มาเรียนกันต่อณศูนย์การเรียนรู้ชายแดนวิถีพอเพียง แต่ก่อนที่จะไปเริ่มกิจกรรมกัน ให้น้องๆพักเบรก และทานขนมให้อร่อย ที่ทางกองร้อยได้เตรียมไว้ให้เสียก่อน
อร่อยมากเลยครับ เนี่ยละลายแบบนี้กูชอบ น้ำแดงไข่
มา ลุกไปเลยลูก มาเข้ามาดูแหนแดงกันเลย
จับได้จับได้
มันใหญ่อย่างนี้เปล่า มันใหญ่ไหมหรือมันเป็นแหนเล็ก
แต่อย่าใส่ปากจับได้แต่อย่าใส่ปาก
ๆถ้าแหนเล็กๆมันจะเป็นแหนเป็ดลูกปุ๋ยพืชสดได้ ใส่กับต้นไม้ แล้วเอาสดๆไปโปะกับต้นไม้มันจะได้ความชื้น แล้วก็กำขึ้นมาขยี้ขยี้ เพื่อให้มันแตกออกจากกัน
แต่ขยี้แรงนะมันจะตาย
ขยี้แรงมันจะตายลูก อาหารเยอะๆการผสม อาหารให้กับสัตว์
สนุกอะ
สัตว์เลี้ยงนะครับ ดูข้างนอกเพราะว่าเมื่อกี้มันตื่นไก่มันตื่นคนนี่ไปทำไข่ดาวให้หนูกินนะครับ
ใครเอาไปแล้วออก
ไข่ปลอดสารพิษ
ใครเอาไปแล้วออก
เนี่ย เราไข่มากิน
นั่ง
กิจกรรมที่ทางศูนย์ได้เตรียมไว้ให้ นอกจากจะเป็นประโยชน์ และให้ความรู้ แล้วยังนำไปต่อยอดให้กับครอบครัวที่บ้าน เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้
แล้วก็ให้ควันมันออกมาจากตรงนี้
ใช่ใช่เอาควัน จุดก่อนจุดก่อน จุดตรงนี้นะ จุดเลยพี่อันนี้ ปิดให้สนิทเพื่อไม่ให้อากาศมัน
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปุ๋ยหมักทำจากเศษใบไม้กันใส่ไปแบบนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ทำไมต้องตากล่ะครับก็คือแสงแดดนะครับ เมื่อการรดน้ำเพื่อให้ใบไม้มันยุบลงนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นเราก็หานี่เลยพลาสติกอะไรก็ได้ที่เราไม่จำเป็นต้องใช้มาปกคลุมไว้ เดี๋ยวก็รู้ว่าเขาเอาปุ๋ยหมักเนี่ยไปทำอะไรเดี๋ยวเรา ลงไปฐานนู้นก่อน โอเคเราไปกันที่ฐานปักชำต่อเลยครับ
ไปกันต่อที่กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร น้องๆจะได้เรียนรู้กับการขยายพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆและน้องๆจะได้ลงมือปฏิบัติกัน พร้อมนำต้นไม้ที่ได้รับการขยายพันธุ์ แล้วกลับไปฝากที่บ้านกัน
ฝั่งซ้ายมือกับขวามืออันไหนปักถูก ฮะ อันไหนปักถูกลูก พี่เกษตรจะปักอยู่ตรงนี้อันไหนปักถูกครับ ใครว่าซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายพี่นะใครว่าอันนี้ถูก ใครว่าขวาครับ ใครว่าขวาทำไมถึงขวาครับเพราะอะไร
การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนั้น หากทำให้เยาวชนได้ใกล้ชิด และสัมผัสธรรมชาติได้ศึกษาพันธุ์ไม้ต่างๆจะทำให้เห็นคุณค่าและประโยชน์ความสวยงาม อันจะก่อให้เกิดความรักความหวงแหน และเกิดความคิดที่จะอนุรักษ์พันธุ์พืชให้คงอยู่ต่อไป
ครับ วันนี้ ครูซึ่งเป็นครูพาทำเองอยู่ฐานปุ๋ยหมัก ก็จะมาถามความรู้สึกของพวกเราว่า ได้ความรู้อะไรไปบ้างและ ในวันนี้
ปลูกต้นไม้ครับ
อันนี้คือการอะไรครับ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้แบบไหนครับ เพาะชำโอเคครับก็คือการปักชำต้นไม้ใช่ไหมครับที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เนาะ ครับ วันนี้ครูเป็นครูพาธรรมเนาะเป็นครูประจำฐานด้วยแล้วก็วันนี้ ครูจะสอบถามความรู้สึกหนูว่าที่หนูได้มาอบรมในวันนี้หนูได้อะไรบ้างหนูสนุกสนานไหมหรือว่าอะไรไหม
ได้ความรู้แล้วก็
ได้อะไรอีกอะ
ได้สาระ
ได้สาระดีๆ หนูได้อะไรบ้างวันนี้ที่มา
ได้สาระได้ความรู้ได้ปลูกต้นไม้ค่ะ จบ
ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณครูนะครับคุณครูโรงเรียนไกรลาดนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตให้คุณครูครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชม
ครับผม ชื่อวรชนนท์วงศ์เสนนะครับเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนชุมชนไกรลาดวิทยาคม
ครับก็ในวันนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้นำพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เกษตรกรในวันนี้ครับ
รู้สึกดีครับเด็กได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติมจากเรียนที่ในห้องครับได้ประสบการณ์มากขึ้น
อ๋อครับก็เหมือน เรียนนอกสถานที่แล้วก็ได้ประสบการณ์ไปด้วยใช่ไหมครับ
ได้ประสบการณ์ตรงเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอของอำเภอน้ำปาดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต พี่นะครับแนะนำตัว
ค่ะก็สวัสดีค่ะนางสาวอักษราภักดิ์ยุติธรรมนะคะก็เป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการค่ะประจำอยู่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำปาดค่ะ
ครับก็อยากจะสอบถามนะครับว่าวันนี้ที่ได้มาให้ความรู้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนไกรลาดนะครับก็มีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาถ่ายทอดความรู้
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ทางตชดนะคะก็ได้เชิญมาเป็นวิทยากรที่ให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับการรักษาพันธุกรรมพืชนะคะในเรื่องของการขยายพันธุ์พืชเด็กๆให้ความสนใจมากๆแล้วก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่เราจะ มีเด็กๆนะคะมีเขาเรียกว่ายุวเกษตรกรเนาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่จะเห็นความสำคัญของต้นไม้นะคะเห็นความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะคะแล้วก็ทำให้โลกนี้สวยงามน่าอยู่ขึ้นด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ